ต่อไปนี้จะอธิบายธรรมะให้ฟัง อธิบายธรรมะเลย ไม่ต้องมีพิธีพิตองอะไรหรอก พระพุทธเจ้าท่านแนะนำตักเตือน พุทธบริษัท ให้พากัน เดินตามทางพระองค์ พระองค์บอกทางให้ ทางที่จะไปสู่สุคติ เรียกว่า เป็นหนทางขึ้นไปสู่สุคติ มีสามขั้น หรือที่เรียกว่าบันไดสามขั้นก็ได้ ทางสามขั้นหรือบันไดสามขั้นนี้พระองค์เทศนา ว่า ทานัง คือการให้นี่ สีลังคือการรักษาศีล ภาวนานัง คือการเจริญภาวนาหนึ่ง ท่านบอกว่าเอกจังสขังคจติ นี่ทางไปสู่สุคติสวรรค์ เอกจังโมกขังคจติ นอกจากนั้นแล้ว พ้นเสียซึ่ง วัฏฏะสงสารคือโมกเขาธรรม นิสังสยังอย่าไปสงสัยเลยท่านบอกว่างั้น ทางทางสามขั้นนี้ ไปเถอะให้ไปเถอะ ไม่ต้องสงสัยหรอกต้องถึงที่สุดแน่นอน ทางที่พระองค์แนะนำไว้นั้น กว้างขวางมาก การทำทาน ที่เรียกว่า ทานังในที่นี้ มากมายกว้างขวางเหลือเกิน ท่านเทศนาถึงเรื่อง ทานในพระวินัย ที่พุทธศาสนิก ควรที่จะรู้ไว้ ว่าอันนะปานังวัฏถังญาณัง มาลาคันถังวิเลปนัง อวาสถังปฏิเปยัง อิเมติ ทัสสะวัตถุทานังท่านว่า ทานสิบประการนี้นั่นเลือกเอาคนจะทานอะไรก็เอา ให้เข้าเป็นทานก็ดี เพราะมันมีอยู่ในตัวของเราทุกคนในบ้านในเรือนของเรามีหมด ไม่ไม่เป็นของหายาก ใครๆก็มีทั้งนั้นน่ะ ในบ้านในเรือนของเราต้องมีเข้าทั้งนั้นน่ะ จะทานเข้าก็ได้ เป็นของง่ายนิดเดียว ปานังคือให้น้ำเป็นทานยิ่งง่ายที่สุด ไม่ใช่แต่น้ำส้มน้ำหวาน น้ำปานะต่างๆน้ำเปล่าก็เอาเถอะให้ทานได้เหมือนกัน ง่ายนิดเดียว ไปตักมาทำบุญทำทานก็ได้ทั้งนั้น ญาณังคือให้ทานยั่วยานเป็นพาหนะ คือยะพายานพาหนะให้เป็นทาน เราไม่ต้องทานมากหรอก ทานเก้าบาทสิบบาทเท่านั้นก็ได้ยาน ไม่ต้องไปซื้อ ไฟอะไรหรอก ทานสิบบาทเท่านั้นก็ได้ทานง่ายนิดเดียว วัดถังยานัง คือว่าให้ผ้าเป็นทาน เรามีอยู่ผ้าแล้วก็นุ่งห่มอยู่ทุกวันทุกวัน อันนี้อาจจะยากสักหน่อย มีแต่พอใช้พอสอยไม่สามารถจะให้ทานก็มีบางคน มาลาคันทังวิเลปนัง คือให้ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องหอม เครื่องย้อมต่างๆที่เราทำบุญทำทานได้ทั้งนั้น ดอกไม้ถมเถในป่าในรก ไม่เอาดอกไม้ในบ้านก็มีในป่าก็มี ควรที่เราจะทำบุญทำทาน ถ้าหากว่าดีหาดอกไม้ดีๆก็ได้ ดอกไม้ในบ้านในเมืองของเราก็มีถมเถ ว่าสถังวิเรปนัง อาว่าสถังปดีไปอย่าง ให้ที่อยู่ที่อาศัยอันนั้นก็ยากสักหน่อย เพราะเป็นของซื้อยากเดี๋ยวนี้ ปฏิปยังให้ เครื่องแสงสว่าง เป็นทาน นี่พระองค์สอนให้เรา ไม่รู้จักที่จะทำบุญ ของเรานี่ทำบุญได้ทั้งนั้น ท่านบอกงั้น บางคนนอนเฝ้าอยู่ มีของเรานี่แต่ไม่สามารถจะทำบุญ พระองค์จึงสอนให้พวกเรา สอนให้เราทำทาน ขอให้ตั้งจิตให้ดีเถอะ ตั้งจิตมุ่งมั่นปรารถนาที่จะให้เป็นบุญเป็นกุศลนะเป็นบุญทั้งหมด ของเรา ไม่ต้องมากมายหรอก ของที่จะไปสู่สุคติสวรรค์มีเท่านี้แหละไม่เอาอื่นไกลเลยหรอก คนผู้ที่จิตตั้งมั่นปรารถนาบุญกุศล เพื่อประโยชน์ของตนแล้ว ทำนิดเดียวก็เป็นบุญเป็นกุศลมากมาย บุญไม่ใช่อยู่ที่วัตถุมากๆของมากๆนั่นยังเป็นบุญ ฉะนั้นคนที่ทำบุญของมากๆนั้น คือต้องการเอาเกียรติเอาหน้าต้องการเอาชื่อเอาเสียงต่างหาก ถ้าหากคู่ต้องการบุญจริงๆจังๆแล้ว ไม่เลือก ของนิดเดียวก็เป็นบุญกุศลมากมาย ยิ่งของมากยิ่งกุศลเอ้ยยิ่งกุศลมากบุญกว้างขวางมากขึ้นไป คนทำบุญ ไม่รู้จักตัวบุญมันยากอยู่ คันรู้จักตัวบุญแล้วนั้น บุญเกิดที่หัวใจของเรา ใจของเราใสสว่าง มองเห็นหมดวัตถุทั้งสิบประการนี้ เป็นบุญทั้งนั้น คันจิตไม่ใสสว่างไม่ใสสะอาด ไม่เห็นสักอย่างเดียว ปิดหมด มีของอยู่ก็ ปกปิดไว้หมด ไม่ ไม่สามารถที่จะสละทำบุญได้ เท่านี้แหละตัวบุญ คือใจ ใจสว่างและใสสะอาดแล้วเป็นตัวบุญขึ้นมาทั้งนั้น คราวนี้ สำหรับฆราวาสตรงนี้ มีเรื่องฆราวาส บันไดสามขั้นที่จะไปสู่สวรรค์ นอกจากนั้นอีกถ้าไปถึงสวรรค์แล้ว เป็นไปเพื่อพระนิพพานอีกเหมือนกัน อันนั้นมันยากอยู่ตั้งหน่อย ขอให้ได้ ขั้นสามขั้นเบื้องต้นนี้เถอะ แต่ว่าบุญเหล่านี้นั้น เป็นของยาก ที่จะรักษาไว้ได้ ผู้มีบุญในใจของตน อย่างทำทุกวันทุกวันศึกษารักษาพยายาม ไม่ให้จิตเสื่อมจากบุญกุศล ทุกวันทุกคืน จิตใจแน่วแน่ในการบุญกุศล เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราทำบุญอะไรก็รักษาศรัทธานั้นไว้ไม่ให้เสื่อม แต่ว่าบุญส่วนนี้ มันมักจะ ตกขั้นใดสามขั้นนั้นได้เลย ถ้าหากเราทำบุญจริงๆแหละ ใจแน่วแน่เต็มที่ บางที มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันกระทบกระเทือน มันก็ดีด้วยสิ่งต่างๆก็ดีมากระทบกระเทือนเดือดร้อน ไม่ต้องอื่นไกลล่ะ แต่เพียงว่า เราของทำของหกเท่านั้นแหละ เลยจิตเศร้าหมองเลย ทำของแตกมันเศร้าหมองเลย มันยากตรงนี้ ยากที่รักษาไว้ได้ เหตุนั้นจึงควรที่จะคิดพิจารณาถึงบุญนี้ตลอดเวลา บุญคือตัวจิต ถ้าเข้าถึงจิตแล้วจะจิตใจผ่องใสอยู่เสมอ อันนั้นจะรักษาไว้ได้นานหน่อย วันนี้ท่านเทศนา สำหรับฆราวาสทั่วๆไป พุทธบริษัททั่วไปหมดที่นับถือพุทธศาสนา ต้องจิตใจกว้างขวางเบิกบาน จิตใจอิ่มเอิบในการบุญการกุศล จึงได้ชื่อว่า พุทธศาสนิกชน เทศเฉพาะพระอานี ผู้บวช เทศในเรื่องศีลขึ้นไป ศีลสมาธิปัญญา เพราะอะไร เพราะพระหรือผู้บวช ไม่สามารถที่จะ สาะแสวงหา ทานวัตถุทั้งหลายเหล่านั้นได้ รักษาศีลเคร่งครัดบริบูรณ์ และไม่สามารถจะรักษา จะรักจะหาของนั้นในของวัตถุสิบของวัตถุทานสิบประการนั้นได้ จึงว่าให้รักให้ให้ ให้รักษาศีล การรักษาศีลเนี่ย เป็นทานในตัว เป็นอภัยทานในตัว ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารต่างๆนั้นเป็นอภัยทานนั่นแหละ สมาธิแน่วแน่เต็มที่ ไม่คิดถึงการวุ่นวี่วุ่นวายทั้งหลายเหล่านั้นเรื่องแสวงหาไม่ต้องคิดหรอก จิตแน่วแน่เป็นสมาธิ แล้วก็ให้เกิดปัญญาพิจารณาสอดส่อง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงหมดที่มาผ่านที่ที่มาผ่าน เกิดความรู้เท่ารู้ตัวหมด อันนั้นเป็นปัญญา สอนตั้งแต่ให้รักษาศีลและก็ภาวนาทำไอ้ได้ปัญญา สอนสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญา มีสามเหมือนกันพระก็มีสามเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเหตุ เป็นบันไดขั้นหนึ่งเหมือนกันเป็นบันไดสามขั้นเหมือนกัน ที่จะไปสู่มรรคผลนิพพาน ถ้าหากว่าพุทธบริษัทกานี้ เป็นผู้มีศีลแล้ว ทานไม่ต้องกล่าว เป็นเอง จิตใจมันเบิกบานกว้างขวางมันอดไม่ได้ทุกที่จะทำทาน ขอให้มีศีลเถอะ ศีลครบมูลบริบูรณ์นะ มันกว้างขวางเองเบิกบานเอง จิตใจแผ่กระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง อันนั้นนะเมตตาเมตตาพรหมวิหารเกิดขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ศีลในตัว เมื่อรักษาศีล บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการแล้ว เรามาพิจารณาถึงเรื่องศีล ไม่ต้องพิจารณาเรื่องอื่นน่ะพิจารณาแต่ศีลนั่นแหละ ศีลข้อนั้นก็งดเว้นได้ข้อนั้นงดเว้นได้งดงดเว้นได้ทั้ง ห้าข้อ จิตใจจะอิ่มเอิบเบิกบาน ขึ้นมาในใจ นั่นแหละเป็นสมาธิแล้วนะ ไม่ต้องเปลี่ยนไปอื่นไกลเอาอันเดียวนั่นแหละเป็นสมาธิขึ้นมาเลย เอาศีลตัวเดียวเท่านั้นเอาศีลเอาศีลอย่างเดียวเท่านั้นนะ ศีลเต็มเปี่ยมแล้ว เลยเป็นสมาธิขึ้นมานะ ขันสมาธิ เกิดขึ้นมาในที่นั้นแล้ว มันพิจารณาสอดส่องแล้วค่ะนี่ เรื่องศีลที่เราพิจารณานั่น มันเป็นตัวปัญญาในตัว อาตมาพูดว่าการที่จะรักษาศีลได้ มันต้องมีปัญญาใช่ก่อน ถ้าไม่มีปัญญารักษาศีลไม่ได้คนเรา ที่งดเว้นจากโทษนั้นเพราะเห็นโทษ เห็นคุณของศีลเห็นโทษของการไม่รักษาศีล นั่นแหละตัวปัญญา จึงค่อยรักษาศีลได้ การรักษาอย่างนี้รักษาศีลอย่างว่าเนี่ย มั่นคงถาวรดี ดีกว่าที่จะ ไปสมาทานศีลเป็นตัวตัวเป็นข้อข้อ งดเว้นจากฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารอะไรต่างๆเป็นข้อข้อ คือไม่ถึง ศีลไม่ถึงใจ รักษาเป็นข้อข้อ ห้าข้อเลยหลายตัวไปแล้วห้าอย่าง เลยขี้เกียจรักษาศีล เพราะนั้นศีลไม่ถาวร ถ้าพิจารณาเห็นศีลชัดเจนด้วยตนเอง ว่าฆ่าสัตว์ เป็นบาปกรรม บาปกรรมอันนี้มันจะทำให้เราไป ตกนรกอบาย หลายภพหลายชาติ งดเว้นจากฆ่าสัตว์ เป็นบุญเป็นกุศล ทำให้จิตใจเราผ่องใสสะอาด ปราศจากความมัวหมอง จิตใจเราผ่องใส การรัก การไม่ ไม่รักของเขา หรือประพฤติผิดมิจฉาจารกล่าวโกหกมุสาวาทดื่มสุราไปไหนก็เช่นเดียวกัน เห็นกรรมของตน ที่ตนทำชั่ว จิตไม่ปลอดโปร่ง เห็นกรรมของตนที่ตนทำดี จิตใจผ่องใสสะอาด แล้วคราวนี้ถ้าเห็นความใสสะอาดของตนจิตใจผ่องใสของตน แล้วจะไปอดรักษาศีลได้ไงจะไม่รักษาศีลได้ไง คนเราต้องการดี เห็นความดีของตนมันก็รักษามันคงเนินที่จิต ดีกว่าที่จะไปรักษาตามข้อเป็นข้อข้อนั้น โดยที่ไม่เข้าใจ เรียกว่าที่ไม่พิจารณาเห็นชัดนั่นเรียกว่า ไม่เข้าใจในศีล รักษาศีลไม่ถาวร อันนี้เรียกว่าปัญญา มีปัญญาก็รักษาศีลได้มั่นคง เอาปัญญาตอนนี้เสียก่อน เอาปัญญาสูงนักเอาปัญญาที่รักษาศีล ทำภาวนานี้เสียก่อน ให้มันแน่นแฟ้นลงไปเสียก่อน ส่วนปัญญาวิเศษนั้น มันให้ไม่ค่อยเกิดหรอก ให้มันชัดตรงนี้ด้วยใจของตนเองนะ อันนี้แหละศีลไอ้อันนี้แหละ ชักขโสปนังท่านเทศนาว่า เป็นบันได คนที่จะขึ้นไปสู่สุคติสวรรค์ ไม่ต้องสุคติสวรรค์ที่ไหนล่ะสุคติคือตัวของเรานี่แหละ ที่จะเป็นคนดีขึ้นมานั่นเรียกว่าสุคติ ทำตนให้เป็นคนดีเรียกว่าสุคติมีสามขั้นเท่านี้แหละที่จะทำดี คนเสียจากสามอย่างนี้แล้วไม่ได้เลย จะเป็นคนดีไม่ได้ มีทานมีศีลมีภาวนาเท่านั้นนะ อย่าไปงมงายหาสิ่งอื่นเลย จะหาที่ไหนมันจะ ได้มันจะถูกหนทาง อย่างพระพุทธเจ้าเทศนาสอนนี่ ไม่มีหรอก ทางที่ไปสู่สุคติทางนี้แหละทางที่จะไปหาคนดีเท่านี้แหละ เราทำดีสามอย่างนี้ก็เป็นพอ เอาละเทศนา เพราะทานแล้วก็เคยทานมาแล้วรักษาศีลแล้วก็เคยรักษามาแล้ว ส่วนภาวนานี่น้อยนักน้อยหนา น้อยคนที่จะได้ทำเหตุนั้นมามาในวันนี้ ซึ่งมาอยู่ในสถานที่นี้ จึงควรที่จะอดกลั้น ทำความเพียรภาวนา อย่าไปเห็นแก่ความเหน็ดความเหนื่อยความลำบากยากเย็น นานๆยังมีทีหนึ่ง อุตสาห์พยายามทำให้มัน อดทนจะให้มันจนเป็นสมาธิภาวนา การทำสมาธิ คือให้รักษาให้หาจิต ไม่ใช่หาอื่นไกล ทำอะไรก็เอาเถอะ จะภาวนามาภาวนาอย่างไรฟังไหนก็เอาเถอะ คือหาจิตเท่านั้นเนี่ย ให้เห็นจิตของตนเอง จึงเรียกว่าภาวนา คือ วิธีหาจิตนั้น รู้จักว่าจิตของตน คิดส่งสายปรุงแต่งอะไรต่างๆให้รู้เรื่อง ให้เข้าใจว่านั่นเป็นจิต ตรงเรามาคิดมานึกมาปรุงมาแต่งอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกมันต้องคิดนึกปรุงแต่ง เพราะนึกคิดปรุงแต่งเนี่ยจึงเรียกว่าจิต ไม่มีตนมีตัวหรอก จึงต้องบริกรรมภาวนา จะใช้อะไรก็เอา พุทโธพุทโธเท่านั้นก็เอาให้จิตมาอยู่ในนั้นแหละ หรือว่าจะนึก อย่างสัมมาอรหังก็เอา หรือ ยุบหนอพองหนอก็เอาอานาปานสติมรณาสติได้ทั้งนั้นแหละ แต่อย่าไปเอาหลายอย่าง เอาอันเดียว หลายอย่างลังเล จิตไม่แน่วแน่ จิตไม่รวมเป็นไม่ไม่มาอยู่อันเดียวกันไม่มาอยู่อันเดียว <coughs> ให้หาจิตให้มันเห็น ถ้าหากจิตไม่อยู่อันเดียวแล้ว ธรรมดาจิตของเรามันอันเดียวหรอก ไม่ใช่หลายอย่าง ที่มันมากมายนั่นคือเราตามจิตไม่ทัน จิตมันเร็วที่สุดเร็วยิ่งกว่า ลมซะอีก คิดโน่นคิดนี่ปรุงโน่นปรุงนี่อะไรต่างๆหลายอย่างหลายเรื่อง มันไม่อยู่ปกติ เราเข้าใจว่าจิตหลายอย่าง ท่านหากว่ามันอยู่ในอันเดียวแล้วเช่นนึกพุทโธเดียวอยู่แน่วแน่อันเดียวแล้ว มันไม่มีหลายอย่างมีอันเดียวเท่านั้น มีแต่ผู้นึกเลยผู้นึกถึงพุทโธพุทโธนะ มันอยู่อันเดียว เรียกว่าจับจิตอันนั้นให้มันได้ เมื่อนึกพุทโธอยู่อันเดียว คำ ที่เรานึกพุทโธนั้น มันจะหายไปแล้วค่ะนี่ เพราะมันนึกถึงพุทโธเนี่ยคำเดียวนะ อันพุทโธมันได้หายไปแล้วค่ะนี่นึกถึงผู้ที่ผู้คิดผู้นึกกันนะ ผู้นั้นแหละเป็นตัวจิตอันพุทโธคำว่าพุทโธนะคำปริกรรมมันเลยหายไป มันไม่ใช่มันไม่ใช่จิตใช่แล้วค่ะนี่ มันเห็นตัวจิตเดียว วิธีที่นึกพุทโธนั่นคือล่อให้จิตมาอยู่ในที่นั้นต่างหาก จิตมาอยู่แล้วคราวนี้อันพุทโธเลยหายไป ยังเหลือแต่จิตผู้เดียว นั่นแหละจิตมันอันเดียวแท้ๆทีเดียวนะ มาอยู่พุทโธอันเดียวเท่านั้นแหละ พุทโธหายไปหมด ยังเหลือแต่จิตอันเดียว นั่นแหละเรียกว่าภาวนา ภาวนาเป็นแล้วนะ ภาวนาถึงภาวนาแล้ว คันเมื่อภาวนาเป็นอย่างนั้นแล้ว มันแน่วอยู่อยู่อันเดียวแล้วให้จับตัวนั้นให้มันแน่นแน่นแฟ้น อย่าอย่าไปสงสัยวอกแวกไปนั้นนี่ต่างๆไม่ไม่ไม่ใช่ภาวนานะ นึกถึงพุทโธ อันเดียวแล้วคราวนี้มันรวมลง มันรวมอะครั้นมันถึงจิตแต่มันเข้าถึงใจแล้วคราวนี้จิตกับใจต่างกัน จิตผู้คิดใจผู้ผู้อยู่ ผู้รู้ มันเข้าถึงผู้รู้แล้วคราวนี้ คันเมื่อไม่คิดแล้วก็เข้าถึงใจ คือผู้รู้ จิตคือ ผู้คิดใจคือผู้เป็นกลาง ตัวกลางนั่นแหละตัวกลางๆนั่นแหละเป็นตัวใจ ไม่มีอดีตอนาคต ลงปัจจุบันเลย ครั้นเมื่อลงปัจจุบันแล้วตัวของเราก็ไม่มีแล้วค่ะนี่หายไปไหนหมด คือมันยังเหลือที่ใจ ตัวใจตัวนั้นน่ะ มันจะไปเกิดในที่ต่างๆในใจตัวนั้นน่ะมันไม่ไปเรากายนี่ ตายแล้วก็ทิ้งในนี่แหละ จึงให้หาตัวใจให้เห็น ถ้าอยากจะรู้เรื่องของใจ ทำอันนี้ก็ได้ เราลองกลั้นใจลองดู กลั้นใจสักพักหนึ่ง ไม่คิด ไม่นึก ไม่ปรุงไม่แต่ง หายหมด ยังเหลือแต่ผู้รู้ อันนั้นแหละ ตัวใจ ท่านลมหายใจลงก็ได้ มันดีมีประโยชน์อย่างนี้แหละ ลมหายใจ เวลาเจ็บ เวลาเจ็บมากๆแล้วก็กั้นลมหายใจค่อยบาค่อยสงบลงไป นั่นเรียกว่า ใจ แต่ว่าใจนั้นไอ้ลมหายใจนั้นกั้นนานไม่ได้นะ มันใจจะขาดหายใจไม่ได้มันตาย อันนั้นทดลองดูเฉยๆน่ะให้รู้จักเรื่องวิธีหาใจ